วันนี้ก็มาเข้าครัวกับคุณแม่ Thai Loei อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเสนอเมนูง่ายๆค่ะ ช่วงโควิด มีอะไรก็ทำกินไปก่อนนะคะ ไม่ได้ออกไปตลาด วันนี้แม่ก็จะพามาทำไอ้ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูค่ะ ผักกาดดองเราก็ใช้แบบสำเร็จนะคะ เป็นถุงอะค่ะ มีผักกาดดอง มีกระดูกหมู มีซอสปรุงรส มีรสดี แล้วก็มีกระเทียมค่ะ เราไปลงมือทำกันเลย ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมไอ้กาดของเราใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ให้กระดูกเขาเปื่อย เดี๋ยวคอยช้อนฟองออกน้ำต้มจืดจะได้ใสค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็รสดี แล้วแม่ก็จะตุ๋นให้กระดูกเปื่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จค่ะ ต้มผักกาดดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวคุณแม่ด้วยนะคะ ถ้ามาแล้วรออีก สองสาม วันครัวคุณแม่ก็จะกลับไปเยี่ยมค่ะ จะได้อยู่กันยาวๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า